ตัวที่ใหญ่กว่าคืออะไร ประชาธิปไตยไม่ใช่กษัตริย์
เมืองเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับถ้าทำโอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี 2565 มันจะไม่เกิดและมันจะต่ออายุ ให้กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ต่อไปเพราะจะต้องมาสานต่อโครงการนี้ นะครับสิ่งนี้คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและทางแก้มันจะเป็นยังไงก็วิธีทางแก้ก็มี2แนวทางก็ปล่อยให้มันเกิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด นะครับ แต่ถ้าจะแก้ไขก็เริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนแปลงเมืองหลวงการเปลี่ยนแปลงเมืองเทคโนโลยี นะครับและจัดให้มีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามถ้าไปดูในเชิงสถิติมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ถ้าเกิดดูจากดวงเมืองนะแต่อย่างไรก็ตามลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องของการประเมินเรื่องของดวงเมืองว่าปีหน้า นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล นะครับแล้วก็ สาเหตุมาจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นั้นกำลังล่ม นะครับเพราะมีเสียงข้างมากแต่ก็ปริ่มน้ำเหลือเกิน นะครับโอกาสก็จะล่มสูงขณะประกอบกับที่ในเชิงสถิติ นะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี 2065 นะครับและหวังว่าเขามีการประเมินกันว่าหาก เป็นแบบนี้นะครับเพื่อไทยก็จะกลับมาชนะอย่างถล่มทลาย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับม็อบก็ออกมานะครับแล้วจากนั้นเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
หยุดคุกคามประชาชนหยุดคุกคามประชาชนที่สอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านสอบตกประวัติศาสตร์ใช่ไหม ถ้าท่านอยากรู้ประวัติศาสตร์มากกว่านี้ท่านสามารถลงเรียนวิชา TU 111ได้นี่เป็นพื้นฐานประวัติศาสตร์ท่านสามารถลงได้เพราะคำตัดสินท่านเหมือนคนที่ไม่รู้ประวัติศาสตร์รู้เหมือนเด็กประถม และ ไอ้สิ่งที่เด็กประถมเขารู้ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่บิดเบือนไม่เคยมีอ้างอิงทางวิชาการใดๆเลย ประเด็นแรก ท่านบอกว่ากษัตริย์มีอำนาจมาตลอดตั้งแต่สุโขทัยอยุธยามาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบัน ผมแย้งสั้นๆเลยว่า ถ้าท่านจะบอกว่ากษัตริย์มีอำนาจมาตลอดในสมัยสุโขทัยเขาไม่นับว่ากษัตริย์ไทย เขากษัตริย์สุโขทัยไม่ใช่กษัตริย์สยามที่สามารถปกครองดินแดนทั้งหมดทั่วสยามได้ผมเป็นคนอีสาน กษัตริย์สุโขทัยก็ไม่ได้มีอำนาจปกครองในดินแดนอีสานกษัตริย์สุโขทัยก็ไม่ได้มีอำนาจในการปกครองดินแดนภาคใต้อย่างนี้จะเรียกได้อย่างไรว่ากษัตริย์มีอำนาจปกครองมาตลอดท่านน่ะอ่านหนังสือประวัติศาสตร์บ้าง
ให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ขีดเส้นใต้1เส้น2เส้น3เส้นปากกาเมจิกสีแดงปากกาไฮไลท์เทลงไปเทไปอีกเนี่ย ปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้างดูปากนัชชานะครับปฏิรูปไม่ใช่ล้มล้าง มีใครสักคนหรือยังอานนท์เคยพูดไหมเพนกวินเคยพูดไหมลุงเคยพูดไหมไหมเคยพูดไหมครูใหญ่เคยพูดไหมว่า ปฏิรูปจะไม่มีกษัตริย์ ไม่มี ใจผมคิดไง ปากผมก็พูด นะ แบบนั้น ทำไมกูตอแหลว นะครับ การปฏิรูปแปลว่าทำให้ดีขึ้นหมายความว่าสถาบันกษัตริย์จะต้องอยู่คู่กับสังคมไทยและอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยได้อย่างสง่างามและยั่งยืน คำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์ประมุขตัวที่ใหญ่กว่าคืออะไร ประชาธิปไตยไม่ใช่กษัตริย์ การบอกว่ากษัตริย์ต้องไม่มีพระราชอำนาจในทางทหาร การบอกว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ต้องแบ่งแยกให้ชัดเจนระหว่างทรัพย์สินส่วนพระองค์กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์การบอกว่ากษัตริย์ต้องแบ่งแยกให้ชัดเจน นะครับไม่มีการที่จะรับเงินโดยเสด็จพระราชกุศลการบอกว่าจะยกเลิก112ผมยังไม่เห็นว่าไอ้10ข้อเนี้ย มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้กษัตริย์หายไปจากประเทศนี้ ถ้าระบอบกษัตริย์จะหายไปจากประเทศนี้ก็ให้เป็นพระราชวินิจฉัยของพระองค์ว่าพระองค์จะหายไปไหม ประชาชนคงทำได้อย่างมากคือเรียกร้องและยื่นข้อเสนอ การยื่นข้อเสนอไม่สามารถที่จะทำอะไรสถาบันพระมหากษัตริย์ได้
กระบวนการวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าม็อบมีการเคลื่อนไหวคราวนี้ก็ออกมาอีกรอบหนึ่งก่อนหน้านี้เงียบหายไปหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญ นะครับได้มีคำพิพากษาว่าการกระทำของม็อบนั้นเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข คราวนี้คงได้เห็นชัดเจนนะฮะม็อบจะนะ ที่บอกว่าเกี่ยวข้องกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปไปมามาไปเข้าร่วมกับม็อบ3นิ้ว นะครับอย่างที่ผมเรียนไว้ นะครับว่าเหตุการณ์เรื่องม็อบจะนะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองพรรคการเมืองและขบวนการก่อการร้ายนะครับ BRN นะซึ่งก่อนหน้านี้ก็ BRN ก็ออกมาแถลงการสนับสนุน นะครับกลุ่มจะนะบอกเป็นพี่น้องกัน นะครับก็คงแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเรื่องของปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีนักการเมืองมีพรรคการเมือง นะครับแล้วก็มีขบวนการก่อการร้ายที่อยู่ต่างประเทศนั้น นะครับให้การสนับสนุนอยู่ นะครับเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองผมอธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้วนะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้รูปแบบแบบนี้แล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่ง นะครับหลังจากที่มีความพยายามที่จะเจรจาให้มีการนิรโทษกรรมแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับเรื่องของมาตรา 112 ตอนแรกว่าจะไม่แก้คราวนี้ก็กลับมาอีกรอบจะมีการแก้ไขมาตรา 112 การเคลื่อนไหวของม็อบดังกล่าวแต่ประเด็นที่น่าสนใจ มีการประเมินว่ารัฐบาลกำลังจะอยู่ไม่ได้ นะครับและก็รัฐบาลกำลังจะล้มลงถ้าล้มลงในปีพุทธศักราช 2565 หากจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ นะครับคนของทักษิณนะครับ ก็จะ กลับมานะครับดำรงตำแหน่ง นะครับเป็น รัฐบาลนะครับอย่างเต็มรูปแบบ นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะไม่ใช่ไม่มีโอกาสเป็นไปไม่ได้แต่ประเด็นที่น่าสนใจถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ทำอย่างไรที่ไม่ให้เกิดลักษณะเช่นนี้หากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเกิดขึ้น คือเชิงงานสังเคราะห์ต้องอธิบายหุ้นส่วนทำ ทราบก่อน นะครับสิ่งแรกตอนนี้สถานการณ์ทางการเมืองรัฐบาลมีเสียงข้างมากก็จริงแต่ไม่ได้มากมายมหาศาล ประกอบกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญนะครับพิพากษาของศาลอาญาที่ชี้เรื่องการเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.เนี่ยกลายเป็น นะครับประเด็น ทางการเมืองนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีกบฏ ส่งผลทำให้ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าอย่างน้อยสส5คนพ้นจากตำแหน่ง เมื่อสส5คนพ้นจากตำแหน่ง สิ่งที่ตามมานะครับก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อม3คนเลื่อนขั้นจากพรรคการเมือง นะครับขึ้นมาอีก2คนเนี่ย ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งซ่อมคนที่พ้นจากตำแหน่งก็เสียอกเสียใจนะฮะ น้ำตาคลอไม่ว่าจะเป็นพี่ถาวร บีนะฮะแล้วก็มีอีกหลายคนชุมพลอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ ณัฐพลก็แสดงความเสียใจ นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีอย่างน้อยจะมีการเลือกตั้งซ่อม2เขตแต่ก็ดีก็ข้อตกลงมันตกลงกันได้ว่าฝั่งรัฐบาลจะไม่มีการส่งคน เข้าไปลงแข่งขันในครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นสปิริตวางข้อตกลงกันแล้วก็ตกลงกันได้ก็โอเคแล้ว นะครับแต่ จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่ารัฐบาลเดินไปแบบนี้เสียงข้างน้อยแบบนี้ถ้าเผลอปุ๊บทีไรเนี่ยเขาก็จะพยายามจะมีการคว่ำกฎหมาย นะตัวแปรต้นของมันคืออะไรตัวแปรต้นผมเรียนไว้แต่ต้น นะครับว่ารัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560จะมีปัญหาจะสร้างปัญหาให้กับพลเอกประยุทธ์ในระยะยาว นะครับเพราะไม่ได้ไปแก้ปัญหาเรื่องเชิงโครงสร้างยังไม่ยอมแยกตุลาการบริหารนิติบัญญัติเชิงโครงสร้างออกมาชัดเจน นะครับแล้วก็ไม่แยกในส่วนขององค์กรอิสระ นะครับไม่ได้ระบุชัดเจนแล้วก็ไม่ยอมแบ่งส่วนให้ตุลาการขออภัยฮะให้บริหารกับนิติบัญญัติขาดออกจากกัน ถ้าเสียงของ นิติบัญญัติคือในสภาผู้แทนราษฎรไม่พอเมื่อไหร่ นะครับรัฐบาลคือฝ่ายบริหารก็จะล้มลงในทันที นะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ยปัญหาจะล้มลงเพราะรัฐบาลจะต้องแตกกันเองเท่านั้นถึงจะล้มลงได้ตอนนี้การเจรจากันเรื่องของสสที่พ้นจากตำแหน่งโอเคเป็นสิ่งที่ถูกต้องละ หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นในเชิงสถิติในพุทธศักราช 2565 ในเชิงสถิติแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใช่ ตามการเคลื่อนไหวของดวงเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีวิธีการแก้ไขไหมมี การเปลี่ยนแปลงที่ว่ามันจะประกอบไปด้วยการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ สังคมและก็เรื่องของการเมืองไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะเรื่องการเมืองอย่างเดียว นะครับสิ่งนี้ก็เรียกว่า globalization นะครับหรือโลกาภิวัตน์คือการเปลี่ยนแปลง นะครับหลังสถานการณ์โควิด -19 ประเทศต่างๆจะลุกปลุกขึ้นมา การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับการเอาม็อบมาเคลื่อนไหวเนี่ยเอามาทำไมก็เร่งในการที่จะ เล่นงานรัฐบาลให้ยุบตามเป้าหมายหลังจากที่โทนี่เขาบอกไว้ นะครับบอกว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะล้มลงในเดือนธันวาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ไม่รอดนั่นก็ถึงมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับปิดถนนต่อต้าน นะก็ใช้เด็ก ใช้เยาวชนที่ไม่รู้ภาษาทางการเมืองเป็นเครื่องมือและผมพูดตลอดว่าเหตุการณ์ในกรุงเทพมหานครเหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้เกี่ยวข้องกับขบวนการก่อการร้ายการออกมาเคลื่อนไหวของกลุ่ม BRN คงเป็นคำตอบนะ การไปเคลื่อนไหว กลุ่มชนะเอาไปเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรคงเป็นคำตอบว่ามันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและพรรคการเมืองด้วยเห็นไหมผมเคยบอกเรียนหุ้นส่วนไว้ตอนแรกมันเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้อง มีเป้าหมายในการแบ่งแยกประเทศและมีเป้าหมาย นะครับในการยึดครองอำนาจในเชิงการบริหาร นะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นเรื่องแรกที่เกิดในขณะที่ผมรายงานข่าวอยู่นี้นะครับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เกิดเหตุระเบิดซ้ำ นะครับมีทหาร กับพระก็โดนวางระเบิด นะครับที่ตู้ ATM ตู้โทรศัพท์ นะฮะซึ่งก่อเหตุในนราธิวาสสถานการณ์กลับมาหนักขึ้นกลับมาหนักขึ้น ประกอบกับระยะหลังนะต้องเรียนตรงๆนะกองทัพภาคที่4กาดตก ต้องบอกตรงๆพูดตรงๆเลยด้วยความปรารถนาดีเลย นะครับตอนหลังๆกาดตก นะครับกาดตกไปมากทีมที่ทำงานในกองทัพภาคที่4นะครับเป็นทีมที่ปรับเปลี่ยนมันมีการเปลี่ยนกำลังเพราะเปลี่ยนกำลังเพราะ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับพอกาดตกสถานการณ์เขาจากเดิมเนี่ยเขาเป็นผู้เปิดแนวรุก กลับกลายเป็นมาผู้เปิดแนวรับ นะครับแล้วก็ไม่ได้มองอนาคตเตรียมการอนาคตไว้หลังจากที่ไทยกับมาเลเซียจะเปิดพรมแดนระหว่างไทยมาเลเซีย นะครับขบวนการก่อการร้ายที่อยู่มาเลเซียที่อยู่อินโดนีเซียนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม BRN ซึ่งก็เป็นคนกลุ่มเดิมอ่ะ เป็นคนของมาเลเซียและเป็นคนของ อินโดนีเซียเนี่ยก็เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในโดยใช้เรื่องของศาสนาเป็นเครื่องมืออ้างศาสนาเป็นเครื่องมือ นะครับเอาละนั่นคือเรื่องของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวผมไม่เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับแต่พูดง่ายๆว่าทหารกาดตกอะภาคใต้พอกาดตกปุ๊บสถานการณ์กลับมาเขามองสถานการณ์ไม่ขาดเหมือนเดิมอะ ที่ผ่านมามองสถานการณ์ขาดนี่ ก็เลยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้คราวนี้มองสถานการณ์ไม่ขาดละ คิดว่ามันเบาแล้วไปแก้โควิด3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กลับมาก็ลองแก้ดูนะมันมีวิธีแก้ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจมันอย่างลึกซึ้งนะ วิธีการเนี่ยนะฮะตอนนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรรัฐบาลถ้าปี65จะล่ม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองมันจะมีทางแก้อยู่2ทาง นะครับทางที่1คือ เสียงไม่พอก็ยุบสภาจัดมีการเลือกตั้งใหม่เลือกตั้งใหม่ปุ๊บโอกาสที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะชนะมีไหมน้อยต้องพูดตรงๆน้อย นะครับและตอนนี้โอกาสจะมีโอกาสเจออุบัติเหตุสูงไหมสูง นะครับเลือกตั้งกรุงเทพมหานครก็มาแย่งกันเองรัฐบาลก็จะสู้กันเองระหว่างประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ รับรองเจ๊งนะครับถ้าเดินเกมแบบนี้แต่การเคลียร์กันเบื้องต้นเนี่ยว่าจะไม่ส่งคนของรัฐบาลไปแข่งขันกับการเลือกตั้งซ่อม2เขตเนี่ยอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกก็บอกถูกนะครับ จะแก้ปัญหาอย่างไรอะนะครับทางออก ในปี 2565 จะมี2แนวทางคือ 1 เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองนั่นคือการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ละเป็นพื้นที่กลางพื้นที่เมืองหลวง นะครับที่จะชี้วัดถึงชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งที่ต่อไปซึ่งที่ผ่านมาพลังประชารัฐก็ทำดีนะลุงป้อมได้ไป 4,500 องค์การบริหารส่วนตำบลนะเนี่ย 80% โอเคเยี่ยม นะครับ แต่เรื่องของเศรษฐกิจเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสังคมเราปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเมืองเราปฏิเสธไม่ได้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั้นทำยังไงอ่ะ ไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่รุนแรงนะหนึ่งจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแต่ต้องพร้อม ต้องตกลงกันได้รัฐบาลต้องตกลงกันได้คุยกันรู้เรื่องต้องพร้อมนะครับสอง นะครับต้องจัดการเรื่องของสังคม เศรษฐกิจ นะครับด้วยการทำยังไง ทำเมืองเทคโนโลยีหรือย้ายเมืองหลวงทางออกมันจะมีบีบเลยเพราะอะไรไปกู้ยืมมาไม่มีเงินจะกู้ไม่มีเงินจะจ่าย นะครับเรื่องของคาสิโนตอนนี้ก็เป็นทางออกทางเดียวเลยที่จะมี แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ตั้งไม่ใช่ตั้งวันนี้มันจะได้เงินวันนี้มันใช้เวลาอีกนานหลายปี การย้ายเมืองหลวงการ สร้างคลองไทย นะหรือคอคอดกระ นะครับแล้วก็เรื่องของ เมืองเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำนะครับถ้าทำ โอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในปี 2565 มันจะไม่เกิดและมันจะต่ออายุ ให้กับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ต่อไปเพราะจะต้องมาสานต่อโครงการนี้ นะครับสิ่งนี้คือยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองและทางแก้มันจะเป็นยังไงก็วิธีทางแก้ก็มี2แนวทางก็ปล่อยให้มันเกิดอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด นะครับ แต่ถ้าจะแก้ไขก็เริ่มเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นะครับกระบวนการเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนแปลงเมืองหลวงการเปลี่ยนแปลงเมืองเทคโนโลยี นะครับและจัดให้มีการเลือกตั้งกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามถ้าไปดูในเชิงสถิติมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่ถ้าเกิดดูจากดวงเมืองนะแต่อย่างไรก็ตาม ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเฮารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะจานชวนกันยินดีแปรมปรีดีใจห้องเฮาว่าไทยแผ่นดินพื้นใหญ่บัดใจชาติเขา แต่ก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา ปั้นออกฮบประวันภัยมอบความเป็นไทยมาฮือเฮาแต่ครั้งมานการเก่าจาดเฮาปั้นห้องจาดไทย บ้านเมื องควรประเทืองไว้ดังตาก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานซ่านเส้น แม้กระนั้นยังห่วมใจ ช่วยกันต้มไทยคือห่มเย็นมาเดี๋ยวนี้ไทยดีเด่นห่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคง ถ้าทองไตรรงค์เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ จากไทยนั้นก็ใหญ่ในบุรพา ก็เจ้าดูธงไทยใจจงปรีดาจากไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส มาเดี๋ยวนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแต่สองชาติไทย หักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล จากเจือเฮายิ่งใหญ่จากไทยบ้าน เมืองนอง